สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KAIDEE Auto Flash Sale รายการที่เราจะพา dealer รถยนต์มือสองเจ้าดังมาแจกโปรสายฟ้าแลบในเวลา สามสิบ วินาทีต่อคัน ขอบอกนะคะว่าโปรเด็ดแบบนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ และตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ บี บี Smart Car ห้า ที่สุดของศูนย์รวมรถยนต์มือสองย่านสมุทรสาคร ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่มีโปรเด็ดอะไรไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีมงานของ บี บี Smart Car ห้า คุณพี่มีเวลาคันละ สามสิบ วินาที พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ครับผม คันนี้นะครับ Toyota Yaris Hatchback ห้า ประตูนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ สีส้ม สีพิเศษนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ระบบภายในเป็นไฟฟ้าทั้งคัน มี central lock multifunction ที่พวงมาลัย ระบบกุญแจ keyless นะครับ ปุ่ม push start นะครับ ฝาจับประตูนะครับ ทั้ง สี่ บานจะเป็นโครเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้เราลดให้ ห้าหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคันต่อไปนะครับ เป็น Isuzu All New D-Max ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็น Hi-Lander สี่ ประตู สีดำจากศูนย์นะครับ พร้อมกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม ระบบไฟฟ้า central lock เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะครับผม ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ราคาเดิมนะครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราลดให้เต็มๆเลย ห้าหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ เป็นคันสุดท้ายนะครับ All New Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ หกหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมชุดแต่งที่เป็น อาร์ เอส รอบคัน ระบบภายในเป็น central lock นะครับ แล้วก็ไฟฟ้าทั้งคันเลย มีปุ่ม push start multifunction ที่พวงมาลัย เบาะหลังสามารถพับเป็นแนวนอนได้ ราคาปกติครับ อยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับวันนี้นะครับ เราลดให้เลย ห้าหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
หมดเวลา โปรเด็ดขนาดนี้ถ้าลูกค้าอยากจะมาที่นี่มาได้ยังไงคะ
ครับสำหรับ บี บี Smart Car สาขา ห้า ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะครับ ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับหรือหากลูกค้ามาไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า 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 นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อที่ช่องทาง Facebook นะครับ พิมพ์ว่า บี บี Smart Car นะครับ
ค่ะ หรือว่านะคะง่ายกว่านั้นเพียงแค่เข้าไปที่ KAIDEE Auto นะคะแล้วพิมพ์คำว่า บี บี Smart Car ห้า นะคะ ก็จะพบกับโปรโมชั่นรถเหล่านี้ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากทราบว่า อี พี หน้าเราจะมี dealer เจ้าไหนมาแจกโปรสายฟ้าแลบแบบนี้ ติดตามได้ใน KAIDEE Auto Flash Sale ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย